การชิดอยู่มันบ่เข้าปานไหน
เป็นง่าเป็นแมงก็
นี่มันก็บ่ชิดเนี่ย
ผ้ากับเข่าได้ผ้านี่ก็ได้
สัญญาณมันเข้าไร
อืม
กำหูดแล้วนะเจ้าสิย่านจนฉันน้ำ
โอ้ยน้ำไม่น้อยแล้วอันนี้
อืม
ลองคองกำนู้
น้ำน้ำขึ้นแล้วเนาะ
ย่านบ่ฮอดสิบเล่มแล้วสองเล่มนี่ก็ยังทกเลย
เขาคนผู้หญิงผู้หญิงถึงน้ำไงยังบ่เจ็บ
สามีกับน้ำออกแล้ววะ
ห่านคันเนี้ยบ่ให้เว้าก็เว้า มันเข้ากล้องเพิ่นน่ะน้อยมันให้ตัดออกเด้อตัวนั้น
แน่เอ้าบ่บ่ตัดกะยาเพื่อดังน้ำเพิ่น น้อลาสลัดเว้าวะ
เอาตัดออกตัวนั้น
เอาตัวนั้นนี่ว่าเจ๊เจ๊
บ่บ่เอาได้ตัวนั้น
เอาจากตัวนั้นของก่อนตัวนั้นก่อนตัวนั้น
พูน พูนน้ำทางพูน
มันก็สิบ่ดังเลยบ่ดังจักเทื่อ
เอาตัวนั้นก่อน
สวัสดีและสบายดีสบายดีผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ไหว เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะ มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเลยเนาะวันนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาทางป่าช้าพี่น้องเลยเนาะทางพ่อตู้แพทย์พันธีได้เสียชีวิตไปแบบ ไล่ บ่มีฮอดโลงสิใส่พี่น้องเลยหน้าอีตน ไหนดูบ่มีญาติพี่น้องอะไรพี่น้องเลยเนาะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิต ชาวบ้านเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องเลยเนาะ ก็ถือว่าเอาลงไว้บ่มี ข้าวน้ำจำปาแทบสิบ่มีพาข้าวให้กินผู้ใดพี่น้องเลยเนาะ เห็นแล้วก็โอ้ย หดหูใจบ่มีญาติพี่น้องแบบนี้แหละพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลย บ้านเขา อืม อืม
จบน้ำหอมแม่นนะบ่ อืม ให้อยู่ดีมีแฮง เก้าอยู่อ่อนควันอย่ายอมเด้อ
โอ้ยสาธุ
อืม รีบแฮงแข็งกล้าเฮ้ย
อืม
ฝนตกดินเข้าไป
อืม
น้ำก่อนได้น้ำก่อนได้พอได้พอ น้ำก่อนน้ำก่อน
หลายคน
พี่น้ำอยู่พี่น้ำอยู่พี่
ภาษาที่นี่มีแต่ผังเนาะ
อืม
โบดังกันแล้วบัดเอ้ายังมาโยกตะเพศก็มาโกดังแล้วบัดนี้เนาะ
เราก็เจ้าเจ้า
เจ้าพูดที่เบียนนะแต่ดี ไปทั้งฟ้าทะเลชายังมาโกดังกันเลย
เอาผ้านี่คอนลง
เออชิดชิดให้มัน
มันชิดเลยพระเจ้าฟ้ากันมันฟ้ามันเข้าพูดในครึ่งไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนก่อนคอนก่อน
แต่ฟ้ากันเองการชิดอยู่มันบ่เข้าปานไหน
เป็นง่าเป็นแมงก็
คิดไหม
นี่มันก็บ่ชิดเนี่ย
ผ้ากับเข่าได้ผ้านี่ก็ได้
สัญญาณมันเข้าไร
อืม
กำหูดแล้วนะเจ้าสิย่านจนฉันน้ำ
โอ้ยน้ำไม่น้อยแล้วอันนี้
อืม
ลองคองให้กำ
น้ำ
ย่านบ่ฮอดสิบเล่มเนาะ
น้ำขึ้นเนาะ
เขาโคน
สามีกับน้ำออกแล้ว
ผู้หญิงถึงน้ำไงยังบ่เจ็บ
ฮะคันนี้บ่ให้เว้าก็เว้า มันเข้ากล้องเพิ่นน่ะน้อยมันให้ตัดออกเด้อตัวนั้น
บ่บ่ตัดกะยาเพื่อดังน้ำเพิ่น อ้าวลาสลัดเว้าวะ
เอาตัดออก
เอาตัวนั้นนี่ว่าเจ๊เจ๊
เอาได้ตัวนั้น
เอาเอาตัวนั้นของก่อนตัวนั้นตัวนั้น
ก็สิบ่ดังนะบ่ดังจักเทื่อแล้ว
เอาลงทางนี้จัง ผมมาอีก
ตัดเอามันตัวมันใหญ่ๆมันหนา
เอาตัวนั้นของเลย
ลงมาลูก น้ำออกเนาะ
อืมน้ำท่วมเลย
เลิกไปได้เนี่ย
นี่พ่อ
เสือต้องใบบ่
ผมว่าเจ็ดชิปไปแล้วมาขุดบ่น้ำออกบ่อก่อน
อ๋อ
เจ็ดชิปนะ
บอลแมททำเนาะ
บ่ฮอดนะ
ตื้นนั่นนี่
ตื่นหน่อยนึง
มันบ่ได้บ่กินแห่พร้อมน้ำพร้อมเลยจ้ะ
โอ้น้ำขึ้นเพราะว่ายามนี้ยามฝนเนาะขุดบ่ทัน ขุดเลิกไปแห้งออกหลายเนาะ
โอ้น้ำผมน้ำนี่เนาะ นี่นี่นี่ครึ่งคุมเลยนี่น้ำข้าวเดียวนี่
เอาลงเอาลงก่อน
เอาดินลงมาบานได้เลยครับนี่นะ
อืม
คนอยู่หน้าหลายยามยามยามบิดนะ โอ้ยบ่จักลีเด้
เสียชีวิตแบบกระทันหันเนาะบ่มีใครรู้จักบ่
บ่จักเลย
อันนั้นบ่ฮู้จัก
เอาพักก่อนเอาดินลงก่อนเอาอีกชั้นนึง
เอาเอาเป็นละ
โอ้ นี่ เลือดออกเลย
ใกล้ทั้งนั้นเลย
สิซับมันตีนเพิ่น มีปัญหาอะไรหน่อย
บ่แล้วก็ว่าเฮียนคงมาไหมวะ
บ่แล้ววิ่งแล้วงานอะไรนะ
เฮียนคงมาไหมเลยลองบ่ซื้อ
เดี๋ยวอีกแล้ว
ตัดไปเอากระทามาน้ำมันนี่ฟ้าอยู่เพื่อนปึ้มก็ได้
โอ้น้ำในบ้าน
ผมว่าได้อ่านผมว่าจังได๋
เอามันยังมันยังบ่ยังบ่เป็นนะยังซ้อมอยู่
ในบ้านสิมาอุดเอา
นี่ได้
โอ้เนี่ยมันแหละเขาเล็งไว้ตั้งแต่พี่เลย
มันยากในบ้านก็สิเป็นเองบ้านนี้ เล่นแย่งกับ
พอบ้านก็เป็นเองเนาะพอบ้านเป็นแล้วพอบ้าน
บ้านเองถ้าเขาเล่นบ้านนะ
สารวัตรก็เป็นเองบ่
แต่งตั้งเขาว่าย่าเขาบ่เอา
เป็นสารวัตรพ่อ
บุญบังไฟปีนึงสามเทื่อบ้าน
บ่นี่ได้
เดี๋ยวแนวนี้ หารายได้เข้าบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เห็นดีนะ
เอาลงมาแจ้งว่าน้ำมันก็ใช่ทิ้งลงเลยกู
ฮะอันนี้บ่
เออเด้ลงเออมันจะแจ้งเออเป็นชั้นอันนี้ขี้เข็บอีกบ่
ขี้เข็บพร้อม
โอ้
ใช่
เดี๋ยวมันลายตัวซัดก็นะนี่นะนี่นะนี่นะ
เพิ่นตีนนั่นแหละนี่สิมีจังอีก
นั่น
ไปแล้ว
เพิ่งก็มาเก็บก็มา
ตีนต้องกันวันวัน
จักสิเอาตัวใดแล้วมันนี่
สิว่าศูนย์ศูนย์เช้าศูนย์หกศูนย์
ผักเลขชูงได้งวดจักสิยานได้ชูงแล้วบ่ต่ำได้เลย
เก้าหก
ร้อยบ่
บ่หกตัว
แต่ห้อย
ตัวก็เอา
เก้าหกก็สิเฮาได้ไป
แปดเก้าเก้าแปด
วันนี้เป็นเก้าแปดเก้า แปดเก้า
เก้าหกมันมีเกือบร้อยเลยนะเก้าหก
ใส่ชุดชูนบ่ร้อยเลยบ่
ศูนย์ศูนย์ ลักร้อยมัน
โอ้ยมันเลข
ชื่อขึ้นชื่อขึ้นชื่อลงรถ
เอาแต่เบิ่งวัน
บ่มันก็ปิ้นมันได้อยู่ข่อยเบิ่งขึ้นมันขึ้น
เขาเชื่อเขาฮะ
ส่งสิชูนอยู่ส่งสิชูนไปเลย เก้าสิบตันบ่เฮ้ย
เอามาปิ้นปิ้น
หน่อยนี่
ในบ้านที่ชูนเลย
มันปิ้นอยู่แล้วก็จะว่าก็มันจะมีชูนชูนหรือเปล่าเสียงแนมขึ้นนี่
บ่เอาเอาจะเข้าชูนเอากล้องเพิ่น
โอ้ยขนาดชูน
โอ้จะนอนไว้ดังน้ำหมูได้ปีหน้าใช่ไหม บอกบอกเพิ่น
เออเพราะว่า
เลี้ยเลยเออเอาเอาคดลง
ไปไม่ได้ว่าปิ้นได้ใช่ไหม
เดี๋ยวปีนก้นใจได้
เดี๋ยวพาลงบ้านที่นั่นก็เอาบุญเอาบุญสามเทื่อ
ปีนึงสามเทื่อบุญบังไฟนะ
โอ้ย
มวยกินเหล้ากินเบียร์กินแต่คอลลาเจน
ฟังเข้าใจบอกกินเบียร์กินคอลลาเจนเต้นเบิดคืนสาม
กินแต่ตัวในบ้านกินนี่แหละ
คอลลาเจนตัวบำรุงผิวไหน
เออ
เออปากกาแห้งอะไร
คอลลาเจนนั่นคอลลาเจนบำรุงผิวนี้
บักหกแสนห้าละ
แก๊สหนึ่งหรือว่าให้สองแก๊สที่หกแสนห้า
ซองเดียวอะไร
ช่องเดียวช่องเดียวหกแสนห้า
ลูกบ้านได้จะได้กินน้ำลูกบ้านไปเนาะ ลูกบ้านกินน้ำบ่ได้แล้ว
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงนะบ้าน
สงกรานต์กันนี่พอดีเบิดแปดซอง
สองเป้า
จนโซ่ตัวเองก็ได้ แล้วสงกรานต์เขาถล่มเลย มันไปนอนสี่มื้อสี่คืนให้
มันมากว่าความนิยมจักแล้วกันสองห้าเมตรนะใช่เมตรใช่ไหมสี่คนยกไปขึ้นได้สองห้าเมตร เจ้าเวลานะ เอาไปจะว่า
เจ้าไปเจอเสาห้าเมตรนี่เฮ้ยมึงคุณเลย เสาห้าเมตรเอาตอนถ้อยบ่ได้เลย
นั่นไหน
มันตึกมันเข้าใจเต้นตึกตึกตึกแทบบาด
นี่
นี่
ก็ยังละบาทนี้ก็ตึก
บอกเลขแล้วนี่ก็ได้
เบิ่งเขาย่อคือเป็นนักเขาย่อสี่คนสองห้าเมตร
อ่าบ่นักนะเจ้าผู้เบิ่งนะ
คือเป็นนักพูดโลกกันเบิ่ง
แต่เฮาผู้ใส่จนเมื่อจะท่อมแอว ห้าเมตรหน้าสิบห้านะ
น้องคือว่าเอารถยกมาเลยรถ
เอาปัญหาก็ได้รถเคียนบางเรื่องนี้
แล้วสมัยว่าท่านนายกเนี่ย
รถเคียนมาหาก็ขึ้นไปเอากันนี่
หักบ่ได้กำลังหันกำลังแห้งพอดีเบ็ดแนวได้
เออเม็ดแม่นความ
เท่าคือกันจะบ่ได้
มอตนักรีเซนนะกองอยู่ในห้องเพลงมัน
คักแล้วป่ะโอเคได้
เอา
กีฬาเลยกีฬาแล้วลงมาเลยก็คูดเลยแหละผมว่า
อืมเบิ่งก่อนให้
โอ้สองชั้นเลย
ก็ได้
สองหรือสามสอง
เดี๋ยวมันโยกมันเยกอีก
เฮ้ยรอบสุดท้ายอีก
เราจะสร้างเป็นสามแล้ว กีฬาแล้วสามนี่กีฬาแล้ว
เห็นเพื่อนสามชั้นให้เราแล้วนี่นะ
ก็ขึ้น
น้ำแตกน้ำแตกนะดิ น้ำจังเห็ดเวียก
น้องครับ
เพิ่นกำลังหันกำลังแห้งน้ำไหลเท่าน้ำเพื่อนนี่
เดี๋ยวจะเอิ้นป่วยนางบ่
น้ำ
ใบเงินใบทองบ่
ก้อนเงิน
ก้อนเงินก้อนคำนั่น
ตัวสีมาแล้วแม่นกองเงินบาดนี้
กองท้องต่อต่อไปอีก กับเมียผู้นี้หรือกับเมียผู้แม่ผู้ใหม่
ถูกไหม
ผู้เดียวนั่นแหละ แล้วกระจังเข้ากล้องที่หาโน้ยให้กระจังเข้า
อย่าปิ้นไปได้ทางอื่นปิ้นมาทางพี่ ปิ้นบ่ปิ้นไปทางพี่ปิ้นมาทางพี่
ก็เมียเห็นแล้วก็เอาดอก
ในบ้านก็ลูกบ้านเขากัน
มามาสร้างท่าในกองเงิน
กองเงิน
กล้องกล้อง
ชุดเท่านั้นบนเลยมันยังมีอีกว่ะ ยังมีเพิ่มอีก
แต่เดี๋ยวเราไปพูดติดตามอยู่
มายาเนาะ
ก็ไม่เอาเอาแต่สามได้
ตาม
ก้อนเงินกองเงินเงินโฮม
ตีพัวแล้วนี่ดาวบ่นี่ตีพัวท่าเลย
เอายุงตัวคำยัง
อย่าปล่อยมาผู้เดียวเขาบอกอยู่มาบ้านเฮานะ
จะไปลงตมอ่ะ
อ๋อมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นไปดอกเกตผู้เดียวเด้
มากับจังเฮาหมู่นั่นสิว่าบ่ จนสิไปเดินเอิ้นจนได้พาไป
ดอกเกตไปเลยดอกเกตไปเลย
อ้าวดอกแดงๆนั่นแหละ
อยู่ในคณะบ่
อือคณะฮะ
ดอกกระปีนะบ่
เออออกกลางปีนั่นแล้ว
เออดอกเกตนั่น
เออเอิ้นดอกเกตแหละนะ
เขาเราเราดอกค่อยสู้เด้เขาคำเนี่ยมันหอม เวลาวิทย์คำเนี่ยบ่หอมลงบอกว่าตอนแรงหอมเนี่ย
แดดออก
ดึกๆหน่อยแล้วบ่หอมดอกนี่เขาค่อยสู้เขา
หิว
เขาว่าเขาว่าสิใส่ก็ใส่ดอกเกตนะบ่ ว่าว่าสิใส่ซื้อห้านเธอละดอกเขาบ่ให้ใส่ เขาใส่ดอกเกต
เขาบ่ให้ว่าแต่ละดอก
ดอกไม้คือมีมีวาดบ่นั่น
อ้าว
เวลาหอมจะหอมบ่เว้ยหอม
เอ้า เห็นบอกเขาว่าดอกอันวาสนาก็มีแหละ มีก็ได้
เออดอกดอกนะเต็มหน้าบ้านมาแต่ไปสวรรค์รอบใดเมียเอามา
เขาบอกว่า
ใดก็ดอกใดก็มานดอกใดก็มาน
มันแม่นรีบ่เขาดินดินเวียดนามขุดขึ้นเลยเราเขาลงเรือแม่นรีบ่ ไปไปเวียดนามไปล้มบ่นึกว่า
โย่
เขาขุดขึ้นแล้วบ่ลงเรือแม่นรี
ชาดินลาวเนี่ยจะไปพอได้
ฮะ
อยู่ไทยก็เหลือ
บ่ดินลาวมาขุดขึ้นบ่ลงบ่พอนะ
บ่พอบ้าน
มันลาดก็เนาะยังมาเงินอยู่
ดินบอกไม่แพ้โลกดินเฮานะ
แม่นรีไปเวียดนามลงมาก็มีตรงไปลงมาขุดขึ้น
ดินลุกขึ้นลุกฮ้อนนะดินนี่นะ
มันบ่พอจะเชื่อติ
อยู่ไทยบ่ดินเอาดอกเบี้ย
เฮาขุดหลุมนี่นะ ขุดหลุมมันลักหัวนี่ บ่าวลงยังยังบ่อยากพอไหมเนาะ
โอ้ดินลาวบ่ได้เขาขุดขึ้นเอาลงบ่เต็ม
โยเขาจะ ขุดลักหัว
ดินเวียดขุดขึ้นเอาลงเรือมันแม่นเลยบ่จะไปไปเวียดลงมาเลยบ่
มันไปเรืออะไรเนาะ
มันเรือบ่ได้
เอ้าเรือบ่เรือก็พอเอ้ยคือจะว่าเขาเอาลูกยังสองคน
วันนี้ดินก็ขยายคือเขา
อืม
ขุดใช่หรอ
โอ้ยนั่นได้เปิ้นเปิ้นเปิ้นข้างขึ้น
ไปใช้ได้บ่ขายรู้
มากลางไหม
มาทันไหมมันสิเฮงหรือบ่เฮงก็ได้
ย่องเดือดได้นี่แล้วพวก
งานอยู่นี่วะ
คำว่าซั่นล่ะบ่มีไปเมื่อได้มีไปตีนจากนี้ได้
เอาโซลาร์เซลล์มากาง
เออ
สรุปผ้าเฮาในน้ำไผ่บ้านนะเออน้ำตานุ่มเจอ
บ่เห็น
เจอด้ามไม่เปื่อยอันนี้
ว่าดำไม่ปุย
มันมีนี่ก็เวียดเก็บไปเขาใส่ด้ามไม้มาขายจะมาไปหัวจัก
ด้ามไม้กระยุงได้
เดี๋ยวมาเป็นนี้นี่แน่จัก
เออมันนี้
มาแล้วก็เอาตัวเลยคนลาวหัวจัก
มันบ่จักจังว่าคนลาวเฮานี่นะ หัวจักก็ใช้เงิน
เงินก็ได้
ใช้เป็น เงินก็ไม่เป็นให้เมียบ่ให้
บ่ได้ก็ลงเพลงเมียบ่อยรักเอา
ขอเช้าให้แต่สิบเมียก็ได้
เพลงมีได้เนาะ
ใจบุญอยู่บ่
ลบขึ้นไปเท่าละสิบเท่าละห้าวันนี้แหละ
ผมเมียเมียบ่อย
ขอเพื่อจะกระชนะ
แห่งดีแห่งดีคอไปงานกำแห้งบ่ได้แท้แต่เล่นไพ่ตัวนั้น
ใครในเฮือนดีเนาะ
อืม
จักน้อย
ไปเดี๋ยวฉันกำหมู่เด้อเงินให้แน่จักเช้า
ก็เราก็หลีกบอลอยู่ได้หลีกหมู่อยู่ได้แต่บ่ธรรมธรรมดาแต่เก่ามันมันสิมีเชือกพุดลงไปมันพอเชือกกับผมเก่านี่หลีกเชือกบ่มีหยังถือว่าว่างอยู่
ปลอดโปร่งเนาะ
แต่ก็มันจะมีพลายมีเชือกมีมันเชือกอย่างนี้
บ่บ่ถือกับฮิเนาะ
นี่แล้วจะบ่สู้ที่ดี
อืมเอ๊ะปลอดโปร่งเด้แดดแจ้งออกมาเลย ปลอดทำไมรอบนี้
ปอดไล่ช่อง
เราสว่างขนาดนั้นเรา
โซลาร์เซลล์เลยจะว่าหยัง
ขึ้นสวรรค์เลยรอบนี้นะ
โซลาร์เซลล์เลย
ซ่องมาเอาขึ้นสวรรค์เลยนี่
เขาบอกว่าเอามากระลอกมาสั่นแดดออก เราไปถ่ายที่รถได้
ทางหลังเจ้าคือยังโดนอยู่แต่อำดินเก่ามันนี่
เชี่ยวกับพ่อคอยตะกี้เชี่ยวเดียวกับพ่อเราเราเป็นผู้สาวงามเรา
ดินขี้ตมนี่
มึงสิงามเจก็งามโลดสบายยันเจอีหลาให้เรา อืมสาวเกินสาวแพทย์นี่มันเชี่ยวกับพ่อคอยได้ตะกี้ เห็นผู้สาวงามล้มเขาบอกเนาะของโตขี้ได้ มึงงามมึงกิยันเจเนี่ยกูยันกูยันผู้ใหม่แล้ว
มันแม่นของเรา
ผมแม่ของเราเนี่ยไปมา แล้วกินแกงแดงมึงก็ยังจะได้กินมึงกินกูกินผู้ใหม่แล้ว แม่นของเรานี่ได้ ถ้าอยู่ใช่ก็พ่ออยู่ยันเลยใกล้กันก็ พ่อคอยนะจะว่างนี่เลย
อยู่ไกลเซี่ยวบ่
โอ้เชี่ยวเชี่ยวเท่เชี่ยวว่าแล้วก็พ่อ
เราไปหาเสี่ยวแล้ว
เวลาบุญใหญ่ตะกี้เนี่ย บุญใหญ่ตะกี้เราไปเอาโบงได้อยู่ปลาละสี่หัวห้าหัว มาเลยเขี่ยวขอโอ้ยตัวชั่วตัวประโยชน์ได้ จะได้เอาคือกันนี่แล้ว จะได้จะได้เขี่ยวโอ้ยเขารับเราเอาเลยแล้วข้า บ่จะล็อกแขนจะแข้งชองงานแขนจะแขนจะงานชี้ เขี่ยวขอเลยขอบ่ให้เราตัวประโยชน์ได้ ว่าแต่เราตำจะกกเขาก็มวยตำวิทยุตะกี้มันนั่นมันมีแก้วชนได้มันมีเอฟเอ็มได้ตะกี้ ลำมันม้วนไปโยนไป ใช่เราเบิ้งแล้วว่าคือเฮ็ดเบิ้ง
มันเมื่อยล้ำ
เมื่อยลำมันใส่โคกมองนักอยู่ลงโคกตึ้งที่ปัวลงเลย ตึกมาที่สองเบ็ดเนี่ยชนไหมแกเอามาชนไหมเรา ต่ำมุนเลย
เกี่ยวชนนี่ก็ให้นะให้เนาะ
โอ้บอลมันม้วนไปแกมาลองปนโน่นเราจะท้า
มันบุกคือมือนี้นี่
โอ้ผมเอฟเอ็มไม่อยากชนเลย
มันบ่มีแก้วซุมื้อนี้
เมียก็บ่สนก็แยกได้
มีแต่เวียดเลย
บ่เฮาบ่แยกเพิ่นบ่แยกตะกี้เพิ่นบ่แยกให้ว่าจะคืนเดียวนะ
ว่าแต่พังเล็กพอแห้งตะกี้นะเพื่อสิพังอ้อกมาเลย
โอ ยมันคืนเดียวนั่นนะ
ว่าแต่พังเล็กน่ะก็เงี่ยงหูใส่กับช่วยช่วยอยู่
เดี๋ยวไปถามอยู่ซิโน
อืมบ่แล้วใจจังเทื่อจังไปถามถามแม่ใหญ่
ไปนายบ้าน
อืมในบ้าน
ยากดอกในบ้าน
นายบ้านสิมาเฮ็ดเรื่อง
มันจะมาเฮ็ด
น้ำปลาย่างในบ้าน
อืม
หาหันนี่นี่
อืมก็บ่เว้าหานี่
เอาบ่ไข่มดแดง
เออว่าได้โดดเดียว
โอ้ยเฮ็ดพวกแถวอัน
ไป
ตะวันนั่นน่ะดอนประสา
อ่า
ออก นี่แบบสามสั้นแล้วนี่ก็เลย
เอากี่ไร่แล้วนะมาบ้าน พอละ
นี่
เนี่ย
ยาหวานมันได้ตาแดงมันอยู่ที่เป็นเพิ่น
ป้าไว้นอกเลย เออป้าไว้นอกเนาะเครื่องเนาะ เข้าไปไว้เข้าไปไว้ใกล้แล้วมาถือว่าป้าไว้หน้าดินเล่นบอก
อืม
บ่คือบ้านเฮาเนาะมาเฮาว่าคือพ่วงเอาเครื่องของลงเบิด นี่มันพอได้สิลมคนนี้ อืมเก็บไปของไว้ข้างไว้นั้น แล้วก็เน่าเปื่อยตรงนั้นเนาะ
ถือว่ามาส่งสการพอทองแพทย์จบสิ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอจากไหนก็จบสิ้นกันไป อืม ถือว่าจบสิ้นไป ล้างมือบ่ มันเป็นล้างหูกับบ่ เอานี่ตัวกาแฟเอา น้ำไว้ล้าง นี่แหละพี่น้องเนาะถือว่าจบสิ้นไปพี่น้องเนาะที่บ้านพันบกคือกันพี่น้องเราอยู่ประชาโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดี